ครับอาจารย์ถาปนานะฮะมาเยี่ยมชมที่สวนของบอสบ้านนานะฮะ วันวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ธรรมรงค์ครับ
อ๋อวันนี้จะมาดูว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้เราอาจจะเป็นคลังทำเป็นพวกคลังไอ้พวกผักผักปลอดสารพิษนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะมาดูว่า location ตรงนี้มันก็คือโอเคแหละมันสามารถที่จะทำได้เข้าออกสะดวก ก็เลยมาดูพื้นที่กันนะครับเพราะเดิมทีตรงนี้ก็เป็น smart farm ของนิวัฒน์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราอาจจะพัฒนาเรื่องพวกนี้นะครับมาให้ต่อยอด
เป็นอาหารปลอดภัยเนาะ
อ่าประมาณนั้นนะครับเป็นประมาณ
ครับก็
ของเอเชียฟู้ด
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ยังว่างอยู่ฮะยังไม่ได้มี
ครับ
plan ทำอะไรฮะ
อืม
ครับ
เนี่ยอาจารย์ อย่างเงี้ย พื้นที่บริเวณนี้นะ
อืมนะ
ทาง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 ด้านหน้าเนี่ยอาจารย์พูดถึงว่าถ้าเกิดเราเปิดช่องทางมาตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ที่ไม่ไปรบกวน
ใช่
ทางซีกโน้นนี่ประมาณนี้นิวัฒน์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับ
ได้เลย
เพราะว่าตรงนี้เราเข้ามาตรงนี้นิวัฒน์ทำสำหรับที่จะวนออกอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อ๋อ
วนออกไปตรงนี้
อ๋อนี่เป็นยูเทิร์นได้
พอเข้ามาใช่ฮะยูเทิร์นตรงนี้
ใช่ใช่ เนี่ยพี่ตรงเนี้ย
ครับ
ตอนนี้คุณวัดไม่ทำอะไรตรงนี้ใช่ปะ
ยังไม่ได้ทำอะไรฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไร
เออแค่เดินไอ้สายน้ำรอไว้เฉย
ใช่เพราะว่ายังยังไม่มีไอเดียก็เลยเดินเดินรอไว้ฮะ
นี่
ที่สมมติเราปรับ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็จะแบบประมาณว่าลงลงไผ่หรืออะไรอะไรประมาณเนี้ยฮะ แต่ถ้ามีอะไรทำคือเลยทำเป็นพื้นที่โล่งๆไว้ก่อน
อืม
อืม
อันนี้ได้เลยอาจารย์ถ้าถ้า area ขนาดนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้
อาจจะหาดินมาลงเพิ่มยกนึงสักประมาณสักสามสิบเซนนะพี่นะ
อ่าครับ
ให้พอได้ขอบเนี่ยนะ ให้พอให้มันไม่ไม่ไม่นั่นเกินไปแล้วก็ ทำเป็นคลังได้เลย
อ่าเป็นคลังออร์แกนิกเป็นห้องเย็น
อืมแล้วก็ อ่าใช่ขอเช่าคุณนิวัฒน์แกสัก
ประมาณนี้
เพราะมันตั้งได้เลยถูกไหมฮะห้องเย็นมันเป็นห้องของของมันอยู่แล้ว
ส่วน อ่ามันมีสองแบบแบบหนึ่งคือเป็นสำเร็จรูปมาวางแบบสองก็คือเราเทพื้นแล้วก็วางประกอบข้างใน
ครับ ครับ
ยกเสาแต่ว่าพวกนี้มันมันรื้อไม่ยาก เพราะมันแค่พื้นแล้วก็ เสาก็ใช้อ่าเหล็กกล่อง เป็นเมทัลชีตอะไรเงี้ยคลุม
ครับครับ
แป๊บเดียว นะครับซึ่งซึ่งแค่นี้ที่เหลือเฟือเลยเนี่ยที่หมอลาเนี่ยมัน
อืม
แต่ต้องดูแผนคุณนิวัฒน์จะใช้อะไรระยะยาวเปล่านั่นเอง
อันอันนี้ยังไม่มีแผนฮะก็คือพอมันว่างเนี่ยก็เลยเตรียมไว้สำหรับถ้าเราจะปลูกอะไรนู่น
ครับ
จะทำจะปลูก
นี่นั่น
ลงต้นมงต้นไม้
ที่
ใช่ครับ
ครับ
แกแกแกเตรียมที่จะปลูกต้นมงต้นไม้ประมาณนี้ครับ
ครับครับ
นี่ปลูกแล้วก็จะมีพวกดอกคงดอกแคมะละกงมะละกอลงเอาไว้นะ
ครับ
ครับ
ไอ้อ้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนๆนักธุรกิจ บี เอ็น ไอ ของนิวัฒน์
เหรอ ที่ไหน
พอดีเนี่ยเชิญมาทานข้าวกันแล้วก็คุย
อ๋อ
อ้าวเหรอ
งานกันพอดี
โอ้โหทำไมทำไมมาบอกให้ฟังตอนที่ทานข้าวเสร็จแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เข้ามาหน่อย
อืม
บอกถ่ายเข้ามาหน่อย
เหลือเป็นตา
<laughs>
ไม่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 ต้องยืนเป็นระเบียบยืนสบาย
กล้องพอดี
เออเอาเอา
สบาย
อ๋ออ่าอยู่
เอาตามสบายเหมือน
นี่
สบายอ่า
มา
นี่โชว์ product หน่อย
อ่าเหมือน อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วยเชียร์ให้ขอบคุณนะคะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยอาจารย์ถา
อ่า
นี่นี่นี่
ห้าสามสี่
นี่เลย
ค่ะขออีกหนึ่งรูปนะคะ
ก็มีอย่างนะค่ะ
สา
ก็ที่จริงก็วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพอนึกว่าพอมีเวลาเหลือเพราะเราไม่ค่อยจะมีเวลาครับ ก็เลยโทร
แสดงว่าดวงสมพงษ์กันนะคะ <laughs>
จะอยู่ไม่อยู่เนี่ย ผมก็ต้องมาคือมาเสร็จเราก็
อ๋อ
กลับ เพราะว่าเรามี plan หลายเรื่องพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่กันนะฮะก็เลยเอ๊ะมีเวลาเท่านี้ก็มา
อืมอยากไปดู เรื่อง
อย่างผ้าของเหลี่ยก็จะเป็นเรื่องศิลปหัตถกรรม อืมแล้วแล้วแต่เมืองแล้วแต่จังหวัดพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกัน character คนของเมือง
แล้วแต่แล้ว
มีตัวหนึ่งมันจะไข่ตอนเย็นๆ อืม เก็บไปสิบเอ็ดฟองละทีนี้สี่ สิบห้า แจ้ให้ไข่ ไม่แน่มันอาจจะไข่ในนี้ แม่อยากกินปลาแม่ก็เลยไปตลาด วันนี้เพื่อนของบอสบ้านนานะฮะในกลุ่ม บี เอ็น ไอ นะฮะคุณหยงนะฮะคุณหยงทำอะไรครับ
ค่ะ จากบริษัทท็อปเพนนะคะหยงสีสวยสั่งได้ค่ะ
สีสวยสั่งได้นะฮะ
ผลิตสีครบวงจรค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยคุณหยงนะฮะมาที่สวนของบอสบ้านนานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญจริงๆนะฮะมาเจอกับ นายกสมาคมการผังเมืองไทยอาจารย์ถาปนานะฮะแล้วก็อุปนายกนะฮะท่านธรรมรงค์นะฮะมาเยี่ยมที่สวนของบอสบ้านนานะฮะแล้วก็คุณหยงจะอยากได้อุดหนุนไข่
โอ้โชคดีมากค่ะ อยากได้ไข่อารมณ์ดีค่ะ
ไข่อารมณ์ดีไข่อารมณ์ดีของเราเนี่ยมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะทานแล้วอารมณ์ดีหน้าเด็กสวยรวยอีกต่างหาก
ใช่ใช่ ว้าว
ต้องซื้อหลายแผงแล้วค่ะ
นะฮะ
<laughs> นั่นแผงเดียวไม่พอแล้วค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วก็คุณหยงก็พา
<laughs> น้องสาวค่ะน้อง
น้องสาวนะ
รักค่
สาว
ฮะคุณรักนะฮะ
ะ ค่ะ อยู่ในสวนสีเหมือนกันค่ะ
สีเหมือนกันนะฮะวันนี้
ค่ะ ช่วยกันช่วยกันแพ็คคู่ค่ะ
อ่ะแพ็คคู่
แหมต้องการ
อยากอารมณ์
นะ
สี
ดีค่ะ มาแถวนี้ค่ะเย็นสบาย
ครับแล้วก็มาอุดหนุนคุณแม่นะครับคุณแม่ก็ขายไข่ไก่อารมณ์ดีได้นะฮะเมื่อสักครู่ก็ขายไปแล้วแผงหนึ่งให้กับทางอาจารย์ถาปนานะฮะ
คุณแม่ อ่าคุณแม่ <laughs> ค่ะโอ้ยนี่สดๆเลย
อ่าคุณแม่เอาเอาไข่มาไข่มา
คุณแม่สองแผงเลยค่ะ
นะฮะ
คุณแม่
สดๆเลย
สองแผงเข้าเอาสองแผง
สองแผงเลยค่ะ
สองแผงแม่แม่สองแผงนะฮะ
ไข่อารมณ์ดีนะคะแค่
นี่สดๆเลยอ่ะ
แค่พูดก็รู้สึกอารมณ์ดีแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายแม่พันธุ์ด้วย <laughs> เดี๋
ใช
<laughs> แค่ฟัง
่
ยวไปถ่ายแม่พันธุ์ก่อน
ชื่อนะคะ ก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีแล้วเนี่ย
นะฮะจริง
ยิ่ง
ๆ เนี่ยเราอยากให้ที่จะมาเก็บไข่เองนะฮะ
อุ๊ยแต่
อ่า
อืม
ไข่แม่เขาสวยนะ
พาพาครอบครัวมาเก็บไข่เองแล้วก็
ใช่ ธรรมชาติเนี่ยออร์แกนิก
เป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วเขาก็อยู่แบบเนี้ย
อืม
ถ ถามว่าไก่อารมณ์ดียังไง ปกติไก่ไข่เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยอิสระแบบนี้นะครับ
อื
อืมค่ะ
เราปล่อยให้เขาอิสระมากเลยนะครับแล้วก็
ม อ๋อ
อยู่กับ อ่า ธรรมชาติที่เรา เรา เราทำให้เขามีความสุข
คุณว่านี่นี่เขากำลังกกไข่อยู่ปะคะ ใช่ปะเขาทำอะไรคะ
อันนี้เขานอนอาบแดดนะครับ นอนอาบแดดนะครับ
อ๋อ อืม ถ้าเขากกไข่เขาจะไปกกข้างในใช่ไหมคะอ๋อ
อย่างเนี้ยครับ ใช่ปกปกติ อ่า ไก่ไข่เขาจะไม่กกไข่ เขาจะไข่ตามหน้าที่เขาอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อโอเค
นะครับ
ไม่ จะได้มีความรู้ไปด้วย <laughs> แต่ไข่แต่ไก่สวยมากเลยนะคะ
ครับ
เลี้ยงแบบเติบโตตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ ทั้งขนทั้งตัวดูแบบว่า
คือคุณคุณแม่เขาดูแลยังไง คือถ้ายุงเยอะเนี่ย
อืม
เขาก็จุดยากันยุงให้อย่างงี้เลยครับ
อ๋อ
เราก็เลยแบบ
เลี้ยงเป็นลูกเลยนะคะ
อา เลี้ยงเป็นลูกเลยครับ
สวยด้วย อ๋อ
นะครับ
ทำไมสีมันถึงน้ำตาลนะคะมันไม่เหมือนไก่ทั่วๆไปมันสวยอ่ะ
อืม
มันเป็นพันธุ์ใช่ไหมอันนี้พันธุ์พันธุ์ของเขาอืม
เป็นเป็นพันธุ์เขาครับ เป็นพันธุ์เขาครับ โอเค เราได้มาแล้ว สอง แผงนะครับ
อ่าค่ะ
ว้าว
โอเค
แม่แถมให้ลูก
โอ้ยมีแถมด้วย
ๆอ๋อมีแถมด้วยครับ มีแถมนะครับ
อันนี้อันนี้นอกจากไข่อารมณ์ดีแล้วยังได้คุณแม่ใจดีด้วยนะคะ
อานะครับ
แถมด้วยลูก
มีแถมกันด้วย
ค่ะ
ปกติกระท่อมตรงเนี้ยเรา เราเอาไว้แค่พักผ่อน แต่นี้คุณแม่ก็ช่วงที่โควิดหนัก
อืม
ๆ คุณแม่ก็หนีโควิดมาอยู่ที่นี่
มาอยู่ อืม
แต่นี้ไม่ยอมกลับแล้วครับ ดูนะครับ
ชอบแบบนี้ใช่
<laughs>
แอบมาไม่
ไหมแม่
ครัว
บอกลูกเลยลูกอ่ะมาถึง
ครัวสร้างครัวของตัวเองทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า
อ๋อแล้วดึกๆคุณแม่ก็นอนนี่เลยเหรอคะอ๋อ
ค่ะนอนนี่
มียุงไหมยุงเยอะ
แล้วยุงยังไงคะ
เรานี่
ไหมคะแม่
เยอะเยอะลูกมันอยู่กับท้องนาเนาะ
อ้าวแล้วแม่
อ๋อ
ครับ
ทำไงอะยุงมันยังจุด
แม่แม่ก็ใช้การบูนโรยข้างล่างลูกใต้ถุน
ธรรมชาติเลย
อ่าฮะ
อ๋อ
อืม
แต่ได้อากาศดีนะครับ ได้อากาศดี
อ๋อใช่ใช่
เช้าเช้าแน่อากาศ
คุณแม่ก็แข็งแรงมาก
ไม่ร้อนเลย
เพราะว่าคือเขาได้ออกกำลังกายตลอดนะครับ
อืมอยู่กับ
ตอนนี้เขาได้ทำนู่นทำนี่
ไข่อารมณ์ดีค่ะแผงละร้อยห้าสิบต้องหลี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
อืม อ่ะเมื่อกี้ลืมสวัสดีคุณแม่สวัสดี
อ่ะลูกอ่ะ
ค่ะ
มีแถมด้วย
น่ากลัวแม่จะแม่จะลืมไป
อ่า
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวโอน
วันนี้เนี่ยทางบอสบ้านนาก็ได้มีภารกิจนะครับ ที่จะ อ่า ขายไข่ไก่ให้คุณแม่นะฮะระวังนะระวังโอเค
อ่าอ่ารับรับก่อนรับก่อนรับรับรับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
นะฮะ
อ่าจะโอนเงิน
ไข่อารมณ์ดีของเราคือทานแล้วอารมณ์ดีสวยรวยนะฮะ
อ่า
สวยเลย
อุ้ยฟังถ่ายกับคุณแม่เลย
อ่าถ่ายกับคุณแม่หน่อยค่ะอ๋อ
อ่าโอเค
น้องลี
นี่ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ลี
ให้ทุกอย่างเลย
ไข่อารมณ์ดีค่ะ มามามาถ่ายกับคุณแม่หน่อยค่ะคุณแม่อ่าอืม
เดี๋ยวนะคะ อ่ะ โอเคนะคะสามสี่อีกหนึ่งรูปค่ะ
เรา เราจะรวยไปด้วยกันนะฮะ
ค่ะ เราจะรวยจะสวยและแข็งแรงไปด้วยกัน
ค่ะขอบคุณนะลูกนะค่ะแม่
โอเค
ระวังแตกแม่ก็กลัวแตกเนี่ยโอเคนะ
เราจะรวยจะสวยและแข็งแรง ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวตีโทรศัพท์ให้
น่าทานมากเลยไข่
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ